เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเสนอโดยเพื่อนสมาชิกพริษฐ์นะคะและคณะพรรคก้าวไกล ท่านประธานคะรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของประเทศหากเราอยากมีกระดูกสันหลังที่แข็งแรงสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงคือที่มาเนื้อหาและกระบวนการค่ะ เมื่อเราพูดถึงการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สิ่งที่จะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายแล้วมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยสูงสุดเราจำเป็นต้องเน้นย้ำในหลักการว่าอำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นต้องเป็นของประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ ดังนั้นในการอภิปรายนี้ดิฉันมีประเด็นที่จะอภิปรายอยู่สองประเด็นด้วยกันค่ะประเด็นแรกนะคะคือการกำหนดกรอบเนื้อหาในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จากการที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะคณะประธานคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางในการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นต่าง ในเรื่องรัฐธรรมนูญ ได้กล่าวว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในครั้งนี้จะไม่แตะต้องเนื้อหาในหมวดหนึ่งและหมวดสองอย่างแน่นอนดิฉันมีความกังวลใจค่ะและจำเป็นต้องอภิปรายถึงประเด็นดังกล่าวเพราะดิฉันเห็นว่าเราไม่ควรกำหนดกรอบเนื้อหาไปเสียก่อนแต่ให้เป็นหน้าที่ของสภาร่างรัฐธรรมนูญในการออกแบบและร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนะคะซึ่งหากท่านมีความกังวลใดๆในมาตราสองห้าห้านะคะในรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ยก็ได้กำหนดกรอบไว้แล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นรายมาตราหรือทั้งฉบับต้องไม่กระทบต่อการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและไม่กระทบกระเทือนต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ที่หากจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะท่านประธานในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ผ่านมาการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่เคยมีใครกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ ประเด็นที่สองค่ะท่านประธานที่มาและกระบวนการต้องมีความยึดโยงกับประชาชนรัฐธรรมนูญนะคะมีความเป็นประชาธิปไตยมากน้อยเพียงใดไม่ได้วัดกันเพียงแค่เนื้อหาเท่านั้นแต่ต้องวัดกันที่ต้นน้ำค่ะคือที่มาและกระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญด้วยหากจะกล่าวถึงรัฐธรรมนูญฉบับที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีที่มาที่เป็นประชาธิปไตยสูงสุดเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็คงต้องกล่าวถึงรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบซึ่งมีภาพที่สะท้อนที่มาของความเป็นประชาธิปไตยอย่างชัดเจนเนื่องจากมีการร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรที่มาจากตัวแทนของประชาชนทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคนเลือกโดยรัฐสภาแล้วก็มีตัวแทนนักวิชาการมีผู้มีประสบการณ์ทางการเมืองคัดเลือกโดยสถาบันอุดมศึกษาแล้วให้รัฐสภาเลือกอีกทีหนึ่ง โดยมีจำนวนทั้งสิ้นเก้าสิบเก้าคนนะคะเราก็จะเรียกสภาชุดนี้ว่ามาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมเพราะรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยเป็นคนคัดเลือกในด่านสุดท้าย ท่านประธานคะรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดก็จริงแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงอดีตไปแล้วนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะหากวันนี้เราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดซึ่งหมายถึงดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ ด้วยการนำเอาอดีตมาเป็นบรรทัดฐานก็คงไม่เพียงพอเราต้องเรียนรู้อดีต เพื่อเข้าใจปัจจุบันและสร้างสรรค์อนาคตใหม่ หากเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีกว่าเดิมแต่เรายังคงทำแบบเดิมผลลัพธ์ไม่มีทางเปลี่ยนไปจากเดิมเลยค่ะฉะนั้นวันนี้กระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ จะต้องเป็นเพียงบรรทัดฐานขั้นต่ำที่สุดเท่านั้นที่เราจะนำมาปฏิบัติกันนะคะ วันนี้เราต้องมีกระบวนการที่ยึดโยงกับประชาชนมากกว่านั้นวันนั้นมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมวันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะท่านประธานที่สสรจะต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเพื่อให้เรามั่นใจว่าเราจะมีตัวแทนที่สะท้อนทุกชุดความคิดความเชื่อความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีอยู่ในสังคมอย่างแม่นยำโดยไม่ผูกขาดการกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของคนทั้งประเทศเอาไว้ที่คนเพียงกลุ่มเดียวให้ทุกคนมีส่วนในการรับผิดชอบให้ทุกคนออกแบบอนาคตของตัวเองร่วมกันค่ะท่านประธานดิฉันเองก็ต้องการหลักประกันเพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะมีตัวแทนคนจนแบบดิฉันนะคะเข้าไปร่วมร่างกฎหมายใหม่ของประเทศไทยด้วยพี่น้องบางกลอยเองก็อยากได้ตัวแทนที่ มั่นใจค่ะว่าจะเป็นตัวแทนพี่น้องชาติพันธุ์ที่ไม่มองข้ามปัญหาของพวกเขาเผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยเข้าไปร่วมร่างด้วยเราจะมั่นใจได้ไงคะท่านประธานว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะปิดช่องรัฐประหารปกป้องเสียงของพี่น้องประชาชนปกป้องสิทธิเสรีภาพยุติการสืบทอดอำนาจคสช.หรือพี่น้องทั่วประเทศจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะได้โอกาสจากการกระจายอำนาจปลดล็อกท้องถิ่นหากเราไม่ได้มีโอกาสในการเลือกตัวแทนด้วยตัวเอง กล่าวคือหากท่านหวงแหนสิ่งใดท่านก็ควรจะต้องมีตัวแทนเข้าไปรักษาประโยชน์สูงสุดของสิ่งนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญที่สุดค่ะว่าทำไมสสรต้องมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความชอบธรรมในการออกกฎหมายใหม่กฎหมายแม่ที่จะเป็นตัวบังคับใช้กับคนทั้งประเทศสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ก็คือให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกสสรแสดงความคิดเห็นนำเสนอสิ่งที่ต้องการและที่สำคัญที่สุดคือออกเสียงประชามติยิ่งประชาชนมีส่วนร่วมมากเท่าไหร่ความเป็นประชาธิปไตยความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีมากเท่านั้นซึ่งกระบวนการสำคัญที่จะยืนยันว่าประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการออกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็คือการทำประชามติเพื่อสอบถามความเห็นจากเจ้าของอำนาจตัวจริงใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือการกำหนดคำถามในการทำประชามติที่จะเปรียบเสมือนการกำหนดกรอบว่ากระบวนการและเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับนี้จะมีแนวทางไปในทิศทางไหนคำถามต้องชัดเจนเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนไม่มีพื้นที่ให้ปีศาจไปซ่อนไว้ในรายละเอียดพรรคก้าวไกลเราเสนอให้ตั้งคำถามในการทำประชามติสอดคล้องกับที่มีพี่น้องประชาชนร่วมกันเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี สองแสน กว่ารายชื่อในโครงการ คอนฟอร์อ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรจะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแทนที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบันโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ที่จริงๆแล้วญัตติแบบนี้นะคะพร้อมคำถามเดียวกันนี้ค่ะเคยได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรชุดที่แล้วโดยผู้แทนจากทุกพรรคเห็นตรงกันเป็นประชามติเป็นฉันทามติร่วมกันค่ะดังนั้นไม่เพียงแต่คณะรัฐมนตรีจะเร่งทำประชามติเพื่อเริ่มกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะแต่จำเป็นจะต้องตั้งคำถามในการทำประชามติอย่างชัดเจนและเป็นหลักประกันว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญที่มีที่มาที่เป็นประชาธิปไตยเพื่อเป็นประตูบานแรกในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ศักราชใหม่ของการเมืองไทยที่ถูกทาง อีกนิดค่ะท่านประธานสุดท้ายแล้วการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งนี้จะต้องไม่ใช่แค่สักแต่ทำแบบขอไปทีต้องทำด้วยการยึดหลักการที่ถูกต้องและมีกระบวนการที่ยึดโยงกับประชาชนให้ได้มากที่สุดมิฉะนั้นเราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นดังกระดูกสันหลังที่คดเคี้ยวบิดเบี้ยวอันเป็นที่น่าทรมานทรกรรมของประชาชนไปอีกหลายปีดิฉันจึงขอรับการสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านโหวตเห็นชอบให้กับญัตตินี้เพื่อให้การออกเสียงประชามติครั้งนี้เป็นการฟื้นคืนอำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชนเพื่อประชาชนเพื่อสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆทางการเมืองและคืนความเป็นปกติให้กับประเทศเราขอบคุณค่ะ